สวัสดีทุกคน พรุ่งนี้เรามีเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ เรากลับบ้านไม่ไหวแล้วก็เลยต้องนอนโรงแรม เพราะโรงเรียนนัดตีสี่
อ่ะกัด
เราไม่ได้มาพักกันแค่สองคนนะทุกคน มีเรา มีเพื่อนเรา แล้วก็มีป้าเราพักกันสามคน
เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปสิลูก เสียบ ดันเข้าไปดันเข้าไป สวยเด้อว่าไป นี่ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำที่แบบหรูหรามาเห่ามาก เออก็ใช้ได้อยู่นะ ได้ ห้องน้ำใหญ่มากชอบอาไปไปอุ่นเหรอ มีอยู่ห้องนอนเป็นยังไงบ้าง มีเตียงคู่แล้วก็เตียงเดี่ยว เตียงคู่แล้วก็เตียงเดียว โอเคเนาะ น่าอยู่ปะ น่าอยู่มาก อืมโอเค มีทีวีให้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเห็นสภาพเด็กๆนะ ในแบบป้าจะปลุกตีสามอาบน้ำแต่ป้ายังไม่อาบนะป้าจะกลับมานอนแล้วกินข้าวก่อน ป้าจะไม่ทันเร็วอะ
จริงๆเราไม่ทานข้าวดึกกันนะ แต่วันนี้เราหิว ไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะเราอ้วนอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ตีสามครึ่งแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะถือกระเป๋าออกไปรอที่หน้าโรงเรียนละ
สู้ชีวิตแล้วกระเป๋าสู้กลับนะตอนนี้
แย่มากกระเป๋าพังค่ะทุกคน อันนี้ก็กำลังเดินทางไปเขาใหญ่นะคะทุกคน เราก็ถ่ายได้แค่นี้แหละเพราะว่าเราหลับ <laughs> ถึงแล้วค่ะทุกคน เราก็มีเวลาแป๊บเดียวนะคะ ที่จะต้องเดินเอากระเป๋าไปเก็บไว้ในห้องพัก ห้องพักแล้วก็แบบเตียงสีเขียวมากเหมาะกับธรรมชาติมากเลย ห้องนึงก็พักกันอยู่สี่คนนะคะ ก็เลือกที่นอนตามสะดวกเลย กิจกรรมของวันแรกนะคะ ก็จะมีสองเรือนยอดไม้ค่ะ วัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ของต้นไม้ แล้วก็ กิจกรรมเข็มทิศค่ะ วันที่สองแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็มีกิจกรรมเดินป่า และการเข้าฐานต่างๆค่ะ บอกเลยว่าได้ความรู้และสนุกมากเลยค่ะ อันนี้เราก็แวะถ่ายภาพกับแก๊งเพื่อนๆของเรานะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมผ้ามัดย้อมนะคะ เขาก็มีสีให้เราเลือกใช้เยอะมากเลยค่ะ หลังจากที่เราลงสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาเป่าแล้วก็เอาไปรีดให้เรียบค่ะ นี่ก็คือผลงานของเรานะคะ สวยไหมเพื่อนๆ ก็มีกิจกรรมประดิษฐ์จรวดนะคะ แล้วก็มีการ present งานด้วยค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมของคืนวันที่สองนะคะ ก็เป็นการประกวดชุดนักบินอวกาศค่ะ สนุกมากๆเลยแหละ จากนั้นเพื่อนเราก็ออกไปแดนกระจายเลยค่ะทุกคน เราก็นั่งชมนะคะ คืนดูดาวนะคะ เขาก็มีข้าวโพดกับแป้งให้เราย่างทานด้วยค่ะทุกคน กินเสร็จก็ไปนอนเลย ก่อนเดินทางกลับนะคะ เขาก็ให้เราสรุปกิจกรรมค่ายด้วยค่ะทุกคน ก็มีการแจกรางวัลนะคะ กลุ่มของเรานะคะ ก็ได้รางวัลชนะเลิศด้วยค่ะ เพราะเราเก็บคะแนนได้เยอะที่สุดค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ สามวันสองคืนนะคะ ที่เขาใหญ่สนุกมากๆเลยค่ะ เราต้องไปแล้ว บ๊ายบาย